วิวก็ งามเกิน สูตรนี้ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน ทุกคน ผมกับเจ้าของร้านกางเต็นท์สิเฮ็ดไก่อบฟาง มาเบิ่งครับว่าไก่เนี่ยสิกินได้บ่ <laughs> สิใหม่บ่ เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะครับทุกคน โอ้ยฮ้อน 3 2 1
การเดินทางด้วยรถบ้านจากจังหวัดเพชรบุรีมุ่งหน้าเข้าสู่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์จุดหมายปลายทางที่ตั้งใจเอาไว้ ยังบ่มีครับ แต่ด้วยความโชคดีอีหยังกะบ่ฮู้ครับเฮ็ดให้ผมมาพ้อลานกางเต็นท์ที่มีชื่อโคตรเท่เลย เพิ่นชื่อว่าประจวบคีรีแคมป์พ้อได้โดยการซูมเข้าซูมออกใน Google Map ครับ ไปเบิ่งกันครับ ว่าบรรยากาศลานกางเต็นท์หม่องนี้สิเป็นจังไดกับลานกางเต็นท์ที่มีชื่อว่าประจวบคีรีแคมป์
โอ้ วิวก็ งามเกิน โคตรสวยอ่ะ ตอนนี้ครับก็จอดรถอย่างเรียบร้อยแล้ว สิ ซื้อของครับแวะตลาดแล้วก็ได้ ของมา ออกมาหลายมือกับว่าสิ ซักผ้า <laughs> ผมมีผ้าใส่ ขนมตุน น้ำ เอา มาพี่น้องตอนนี้ผม สิดังไฟครับ ดังไฟเพื่อที่จะ ย่างปลาหมึกย่างกุ้ง ที่มันเหลือจากเมื่อวานนี้ <laughs> มันเหลือ ก็เลยว่าเอ้าเฮ็ดจังไดดีวะ เรามาย่างกุ้งครับ ผมจะใช้สูตรเดิมละ ด้วย น้ำมันพืช ชุบกับ กระดาษทิชชู่นะฮะ ติดคือเก่า บ่ติดกะ ซ้ำ <laughs> ติดละบ่ยากดอก มันไม่มีอะไรเกินความสามารถของนัทอัตรุษหรอกนะเข้าใจไหม เอา ไฟแช็กอยู่แซวะเดี๋ยว หาไฟแช็กก่อน สูตรนี้ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนทุกคน เห็นป่ะ ไฟติดย่างไว้อะ อ๋อบาด <laughs> อย่าให้เสียซื่อนัทอติรุธนะในการดังไฟเนี่ย เพราะว่าผมเป็นคนดังครับ ดังไฟคือหน้าที่ผม <laughs> นี่มารอดูกัน ตอนนี้คือวิวและบรรยากาศที่โคตรดีพี่น้องเลยคันขับรถมาฮอดเนาะมาเจอเจ้าของร้าน เรากะ take care อย่างดีไหม นัดเอาอะไรบอกพี่เลยนะพี่จัดการให้ทุกอย่างกระตรงกระติกเราจัดการเบิด และการที่สำคัญครับร้านกางเต็นท์มันงามอีหลี ด้วยความเป็นวิวเนาะ เขาสามร้อยยอดเนี่ยมันชัดมาก และเป็น แม่น้ำเอ้ยเป็นบ่อเป็นสระ ที่เขาแบบว่า renovate มาจาก บ่อกุ้ง นั่นแหละเพิ่นก็เลยว่าเป็นวิวที่แบบว่าไม่ค่อยได้โปรโมทที่ใดเลยครับเราเฮ็ดผู้เดียว เบิดร้านให้ผู้เดียวนี่โคตรสุดยอดนะ สุดยอดเลยครับอาจารย์ แต่ตอนแรกเนี่ย เราอายเป็นคนอายกล้องบ่กล้าออกกล้องก็เลยว่าบ่เป็นหยัง เฮากับทายในทางที่เฮาทายได้กับพ่อแหละเท่านั้นแหละนะ เอาโอเคครับเดี๋ยวรอไฟติดแล้วก็มา ย่างกุ้งและปลาหมึกกันครับ โอ้โหตะแกรงกับโคตรนะฮัก ฟังถือบอกว่า หรือว่าฝั่งนี้วะ นี่แหละ เอา มาแล้วไม่อย่างน้อยไอ้
ใครที่มาที่นี่นะจะโดนพี่บังคับ กินน้ำจิ้มลูกชิ้นพี่ทุกคน
เอาได้เลยขอบคุณมากครับพี่
แล้วมันเป็นสูตรที่พี่เป็นหลานคนเดียว
ร้อนไหม
ที่ได้สูตรนี้มาจากยาย
อ๋อ ครับพี่ครับพี่ เหรอ โอเค ว่าพี่น้องเบิ้งครับอันนี้เป็น ลูกชิ้นจากพี่บ๊อบเจ้าของลานกลางเต็นท์เนาะเพื่อนนั่น เฮ็ดไม่กินครับนี่สูตรเด็ดเลยเหรอพี่
สูตรโบราณสุพรรณบุรี
สุพรรณบุรี
สูตรคุณยาย
ได้กินถึงประจวบเลยเหรอ ของแท้ ลองชิมเบิ่งครับ เฮ้ยดีพี่ เฮ้ย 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 น้ำจิ้มกับลูกชิ้นมันลงตัวนะ ไม่มีความเผ็ดเกินจนเกินไป แล้วก็เป็น หมูนะพี่เนาะ หมูที่แบบว่า แป้งน่าจะ 0.01 อ่ะ
ใช่ กินลูกชิ้นเหมือนกินหมูยอ
กินลูกชิ้นยังไงให้เหมือนหมูยอนี่ของแท้เนี่ย โอ้มาไกล
อยากกินต้องมากางเต็นท์แหละ
พี่บ๊อบบอกว่าใครมาที่นี่นะเขาจะบังคับ ให้กินเมนูที่เขาทำให้กินเกือบทุกเต็นท์เลยเกือบทุกหลังเลยใช่ไหมพี่ ขอบคุณมากครับผม มาแถวทะเลเนาะ ก็ต้องเป็นกุ้งปลาหมึก ได้วิวเขาได้วิวน้ำ รถบ้าน แล้วก็ต้อง ขาดบ่ได้ครับ คงก็จิบเย็นสิครับรออะไรล่ะครับผม สุกแล้วครับเป็นหมึกไข่นะ แล้วก็น้ำจิ้มมันซีฟู้ด 3 4โคตรดีอ่ะ ชิมกุ้งหน้าวะกุ้ง หนักที่สุดแล้วครับ มาแล้ว ซีฟู้ด 3 4เนื้อเด้งฉ่ำ มาชิมหัวหน่อยครับ มันก็ที่สุดอะครับ กับบรรยากาศอะไรแบบนี้นะ วิวเขาวิว แม่น้ำในช่วงหน้าร้อนเดือนเมษาครับทุกคน มีความสุขการกินกับการเที่ยวครับ และนี่ก็เป็น กาแฟยามเช้านะครับที่ พี่บ๊อบจัดสรรให้นะครับ
บอกเราเอง
เอาบอเองเลยเหรอ เจ้าของใช้อีกแล้ว เจ้าของใช้นี่เป็นเรื่องจริงใช่ไหมเนี่ย ใช้ทำดูใช้ทำนี่เหรอ นึกว่าเป็นแค่คำล่ำลือ ของจริงนี่หว่า ใส่น้ำลงไป โอ้ สุดยอดครับ จะบอกว่านะครับนี่ อุปกรณ์ของ พี่บ๊อบนี่ไม่ธรรมดานะครับ เอาจังซี่ดีกว่าเดี๋ยวผมสิพายางเบิงว่า ในร้านในแคมปิ้งแล้วนี่มีอย่างแน่ <laughs> ขออนุญาตนะครับพี่ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องปาดโท มีเกือบทุกอย่างไม่ใช่เดี๋ยวต้องใช้คำว่ามีทุกอย่างที่เป็น แนวแคมปิ้งนะ ใครมาที่นี่หยิบจับอะไรก็ ขาดเหลืออะไรนะครับพี่บ๊อบเขาก็จะคอยบริการ นักเดินทางสายแคมปิ้ง
ให้ยืมนะไม่ได้ให้เช่า
<laughs> บอกให้ยืมนะไม่ได้เช่า คือว่ายืมได้ทุกอย่างผู้ใหญ่มานี่ของขาดเตาแก๊ส ถังน้ำแข็งอย่างเนี่ยเราแบบจัดการให้เบอร์สุยางครับพี่บ๊อบนี่ นี่ครับโอ้โห ของแกนี่ โหดทั้งนั้นเลย ใครมาปุ๊บไม่มีเต็นท์ พี่บ๊อบมีเต็นท์ให้นะครับ นี่ จะเอาแบบไหนกางแบบไหนได้หมดทุกแบรนด์ นะ โอ้โหสุดยอดมาก tarp เทิร์ฟไม่มี awning ไม่มีที่นี่มีให้ โอ้โห สุดยอดจริงๆ คือจังหวะมันเป็น ครั้งแห่งความฝันนะของ คนที่รักการแคมปิ้งจริง ๆ นะ และการที่แบบว่ามาที่เนี่ยได้มาเห็นอ่ะ มันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ย บางสิ่งบางอย่างเรา ไม่เคยเห็นไม่เคยแบบว่า คิดที่จะแตะ แล้วก็ได้มีโอกาสมาเจอ มันก็แบบรู้สึกว้าวเหมือนกันนะสำหรับสายแคมปิ้งอะไรเงี้ยเออผมคนหนึงแหละที่เป็นอ่ะ ผมตื่นเต้นกับอุปกรณ์ ที่ได้เห็นคนที่รักการแคมปิ้งเหมือนกันเนาะโอ้โหสุดยอดจริงเลย ไปเดี๋ยวเรากลับมากินกาแฟต่อครับ นี่นะครับ เดี๋ยวต่อจากนี้คุณจะได้เห็นหน้าของเจ้าของแล้วครับหนึ่งสองสามเออ เห็นได้นิดนึงอ่ะ โอเคครับ ดริปกาแฟ ทำไมถึงเป็น ประจวบคีรีแคมป์พี่
อ๋อมันโควิดไงมันเริ่มจากโควิดแล้วก็แค่คิดจะหนีโควิดจากกรุงเทพ
ครับ
เพราะพี่เปิดบริษัทโฆษณาอยู่กรุงเทพ
อืม
คิดจะหนีโควิดมาหลบฝังตัวอยู่ฟาร์มกุ้งคุณพ่อ
อื
อยู่ใกล้ๆทีนี้เราก็มีที่ตรงนี้อยู่แล้วใช่ไหม
ม อ่า
โควิดรอบแรกไม่เท่าไหร่พอรอบสองเอ๊ะจะทำอะไรดีวะ
อืม
ก็เลยแบบอ่ะเข้ามาดูว่าทำอะไรได้บ้างก็มาปรับพื้นที่
อ่า
แล้วช่วงนั้นมันล็อกดาวน์อ่ะ
ครับ
คนก็อุทยานก็ปิดอะไรก็ปิดแล้วเราก็ชอบกางเต็นท์ใช่ไหม
อืม
ก็พักพวกเพื่อนฝูงที่สนิทสนิทเงี้ยเราก็เอ้ยมาสิ
ครับ
จะได้หายใจหายคอไปอยู่กรุงเทพก็อึดอัดอะไรเงี้ย
อ่า
ก็มากางอะไรเพราะหลังพอคนเริ่มแชร์พอหมดโควิดปุ๊บคนแชร์เยอะขึ้นเยอะขึ้นเงี้ยก็
อืม
คนก็มาเยอะ
อ่า
แต่พี่ไม่ได้เปิดเป็นเชิงธุรกิจซะทีเดียวไง
อืม
เพราะว่ามันเหมือนกับจุดประสงค์แรกเลยคือเหมือนเราเปิดบ้านให้คนที่ชอบกางเต็นท์มากาง
ครับ
มาชอบธรรมชาติ
อ่า
เพราะฉะนั้นที่เราเนี่ยก็จะไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายเช่นแบบ ร้านค้าร้านอาหารเหมือนที่อื่นที่เขาทำเป็นธุรกิจแล้วไม่มี
ครับ อ่า
ของเรานี่ก็จะเป็นสายแคมป์จริงๆที่มาหาธรรมชาติมาทำอาหารกิน
อืม
มาตกปลาพี่ให้ตกปลาฟรีเพราะมันมีบ่อเยอะมาก
ครับ ตกปลาฟรีด้วยอ๋อ
ใช่ มาทำอาหารอะไรเงี้ย
ครับ
บางทีครอบครัวมาเด็กๆพี่ก็มีว่าวให้เล่น
อื
มันเป็นกิจกรรมที่มันไม่ใช่แบบดึงเด็กออกมาจาก
ม
แท็บเล็ต
ครับ
ดึงออกมาจากพวกโซเชียลโทรศัพท์อะไรเงี้ย
อ่าฮะ
อยากให้มันเป็นลานกับครอบครัวจริงๆ
ครับ อืม แล้วคนดูแลอะพี่ใช้ทั้งหมดกี่คนครับ
ก็ มันก็จะมีคนตัดหญ้ามีคนดูแลลูกค้า
อืม ครับ
มีคนล้างห้องน้ำ
อ่า
มีคนปัดกวาด
อ่า
ทำความสะอาดทั่วไป
ครับ
ทั้งหมดหนึ่งคน
<laughs> เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว แม่พูดเสมือนเยอะเลยจริงๆคือคนเดียวเหรอ
ก็คือพี่นี่แหละ
ทำเองคนเดียว
ทำ <coughs> คนเดียว
โอ
เหมือนที่บอกอ่ะมันไม่ได้เป็นธุรกิจไง
้ ครับ
พี่ก็เลยแบบว่าดูแลเองดูแลลูกค้าเองดูแลความสะอาดเองเพราะพี่เน้นมากเรื่องห้องน้ำเนี่ยเพราะว่าพี่ไปมาเกือบทั่วประเทศแล้วพี่ว่าห้องน้ำคือหัวใจหลักของคนที่แคมปิ้ง
ครับ อืม
เรานอนยากลำบากยังไงก็ได้
ครับ
เรากินง่ายๆยังไงก็ได้แต่ห้องน้ำอ่ะพี่คิดว่า
อืม
ทุกคนจะคิดเหมือนกันว่าเฮ้ยห้องน้ำที่มันดีมันก็ทำให้เราแบบแคมปิ้งได้แบบมีความสุขอ่ะ
อ่า
พี่ก็เลยค่อนข้างจะซีเรียสดูแลเรื่องความสะอาดห้องน้ำพิเศษ
อืม คือสิ่งที่เรารอคอยนะครับคุณผู้ชมครับ เป็นกาแฟดริปสดๆ อือหือ แก้วนี้เขาก็มี detail ที่ดีมากเลยนะ โอ้โหนี่กันความร้อน กาแฟครับยามเช้า โอ้ดีแล้วดูวิวภูเขา เห็นได้แบบว่า หลายทิศทางมากเลย มุมจอดก็สวย มุมด้านหลังตรงนี้ก็สวย
อนาคตพี่จะทำเป็นจุดที่จอดรถ car camp หรือ motorhome โดยเฉพาะเลยนะ
ครับ
ก็จะสามารถจอดเรียงหน้ากระดานได้เลยไม่มีใครบังใคร
อืม
อนาคตนะครับ
ครับพี่
พี่กะว่าเบื้องต้นจะทำไว้สักประมาณ10 คัน
อืม
ที่เรียงหน้ากระดานและเห็นวิวเดียวกันนี่แหละ
อืม โอ้แจ๋วเลย อ่ะเดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำหน่อย ที่บอกว่าห้องน้ำเด็ด ชอบทำความสะอาดเดี๋ยวพาไปดูเป็นไง ห้องน้ำนะก็จะเป็น แยกหญิงแยกชายนะทุกคน พาไปดูของผู้หญิงนะครับ นี่โอ้โห มีรองเท้าหน้าห้องทุกๆห้องเลย มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะ ชักโครกอย่างดี4ห้องโอ้มีไดร์เป่าผมด้วย เฮ้ย เอาเรื่องว่ะ เฮ้ยโอ้โห มันหายากนะมันหายากนะกับการที่มาแคมปิ้งแล้วมีไดร์เนี่ย เฮ้ยจาน เฮ้ย เกินไปแล้ว โอ้ใครมาที่นี่นะลืมไดร์ที่นี่มีนะโอ้โหแจ๋วแจ๋ว สะอาด ทิชชู่ อ่างล้างหน้า ครบ จบที่คีรีแคมป์ นะที่นี่มีจุดล้างจาน อย่างครบ สุดยอดครับล้างจานกัน เวลาเข้าห้องน้ำ เสร็จทุกอย่างทำภารกิจเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมาอยู่ในถังนี้ ไม่ต้องกลัวหนักครับ เราลากไปได้
มันต้อง เอาให้ไอเนี่ยมันฝังลงไปในดิน
อ๋อ และมือนี้ครับ ผมกับเจ้าของร้านกางเต็นท์ สิเฮ็ดไก่อบฟาง <laughs> จักสิเป็นยังไงผมกับฮู้ครับพี่น้องเดี๋ยวเฮามาเบิ่งครับว่าไก่เนี่ยสิกินได้บ่ <laughs> สิใหม่บ่ เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะครับทุกคนไปเลยครับพี่บ๊อบ <laughs> มาไก่ไหม
เหยียบตูด
ตัวใหญ่อ่ะอู้ ปาด
ตูดโลด
ใส่ว่าตูดอยู่ใส่ว่า ตูดอยู่นี่นะ
ระวังล้มระวังล้ม
<laughs> หนีพ้นไมโครเวฟ <laughs> โอ้สุกๆดีๆนะ พี่น้อง โปะเข้าไป
เฮ้ยแซ่บป่ะ
โอ้ยเอางี้เลยเหรอ
ตัวปีกเลย ลงเหลี่ยมลูกลงเหลี่ยม เอ๊ะไม่โดนไก่
ครับ ครับ กันหาไปก่อนนะ
แถม
โอ้ยฮ้อน ใช่
เนี่ยมันพอมันไหม้แต่มันยังระอุอยู่ใช่ไหม
ถ้าพร้อมแล้วก็3 2 1สุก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  ไม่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 
ไม่ไหม้ใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่เหลือแล้วครับ ถึงเวลาที่ทุกคนลอยคอแฮ่
คอย
ลอยคอ
มืออย่าสั่นครับมืออย่าสั่น
3 4ปึ้ง ได้ไหม
ได้จริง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 
ไอ้ยา
ยอด
เฮ้ย
แต่ว่าอย่างที่ว่านะพี่เนาะฝั่งนี้ไฟมันจะแรงกว่าเนาะ
ใช่ครับฝั่งนี้เนาะ
เพราะฝั่งนี้ลมมันตีเนี่ยนะ
ถือว่าเราประสบความสำเร็จนะครับ กับไก่อบฟาง เดี๋ยวเราไปนั่งกินด้วยกันครับผมโอเคครับ ไป มา ไก่ที่เรา อบฟางเมื่อสักครู่นี้ครับ
มีดแล้วล่ะ
ใช่ต้องมีแล้วล่ะ มันเป็นอันสเต็กเนาะ <laughs> สเต็กไก่ เอา ใส่มือสนัด
แซ่บบ่
เครื่องหมักโคตรดีพี่
จริงป่ะ
ไม่อะกัดโดนพริกไทย
ที่สะดุ้งเนี่ย
กัดโดนพริกไทยวะ ไก่ตัวเยอะแยะกัดตัวพริกไทยโหย
ทานไหม
ขอบ สุก คอมพลีทแล้ววันนี้
ช่วงโควิดมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเขาก็กลับมาบ้านเขา ตรงเนี้ยไม่ใช่ บ้านเขามีที่ดินพ่อเขาทำไร่ทำนาเขาก็มาปลูกผัก สลัด แล้วก็สร้างเพจชื่อว่าหนูชอบกินผัก
ไก่อบฟางวันนี้ถือว่า complete ครับหัวหน้า
เฮ้ยโอเค
<laughs>
ได้เลย
ได้เลย
เอาผักที่นี่
อ๋อผัก
เออสด
ผักนะ
กรอบเยอะตอนนั้น
อืม
ดี
เออ ปลอดสารพิษ
ใช่ 100%
กะบ่คิดนะครับว่าหน้าฮ้อนช่วงเมษาแบบนี้ยังสิมีสถานที่ที่เฮ็ดให้ผมรู้สึกเย็นสบายลมพัดตลอดเวลาและที่พิเศษไปกว่านั้นก็คือได้รับการต้อนรับที่อบอุ่นจากเจ้าของลานกางเต็นท์จนเฮ็ดให้ผมรู้สึกว่าสถานที่ลับหม่องนี้สิกลายเป็นสถานที่ที่บ่ลับอีกต่อไปประจวบคีรีแคมป์